สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเรา <laughs> เดี๋ยวจะให้มาดูหอหงสามสามศูนย์นะที่เพิ่งจะตีผ่านเมื่อกี้สดๆเลยนะ ตอนแรกกะจะไม่อ่าตอนแรกกะว่าแบบจะตีให้เสร็จให้ผ่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาลงในวันถัดๆไปนะ แต่ว่าด้วยความบังเอิญที่ หลังจากที่ปั้นไฮเนโกะเสร็จนะ หลังจากที่ปั้นไฮเนโกะเสร็จอย่างที่ผมบอกว่าผมสุ่มไฮเนโกะทำไฮเนโกะ ไว้ตีหอหงสามสามศูนย์ ปั้นเสร็จยังยังปั้นไม่สุดมากนะกรอบยังไม่ตันกรอบยังไม่ตัน แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยอ่าเก้าสิบเก้าฟ้าสองละก็คืออุปกรณ์ตันละแต่ว่ากรอบยังไม่ตัน โซใส่งี้เดี๋ยวให้ไปดูโซเซตนะ ซึ่งหอหงสามสามศูนย์เราผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นคนแรกอ่าไอหอสามสามศูนย์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าในแต่ละเซิร์ฟอะมีใครเขาผ่านกันแล้วบ้างหรือยังนะ เนื่องจาก ถ้าอิงตามของเซิร์ฟนอกนะ หอสามสามศูนย์เนี่ยเป็นหอที่ผมว่าค่อนข้างยากมาก ต่อให้เป็นคนที่ผู้เล่นของเซิร์ฟนอกอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยาก ซึ่งเราผ่านหอหงสามสามศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้จะมาดูนะว่าใช้ทีมอะไรแบบไหน โซอะไรแบบไหนนะ แล้วก็ damage อะไรทำไปได้ที่เท่าไหร่นะ ซึ่งบอกเลยว่า damage อันดับหนึ่งคือเนลอ่ะ damage อันดับหนึ่งเนี่ยคือเนลม้า อันนี้เดี๋ยวให้ดูตัวละครที่ผมใช้ก่อนนะ ตัวละครที่ผมใช้มีเนล มีอ่าอิจิโกะล่ม เนลคริสต์มาส กระเทงเคียวสึ ไฮเนโกะ ชินจิ อ่ามีหกตัว เนลม้าเป็น damage อันดับหนึ่ง ให้ลองทายให้ลองคิดในใจตัว damage อันดับสอง damage ทำไปที่เท่าไหร่ เป็นตัวไหนดีกว่า อ่ะ ลองคิดนะ damage ตัวที่สองเป็นตัวไหน อ่า ลองคิด อ่า ให้ ให้ลองคิดดู ให้ลองคิดเล่นๆดู เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายคลิปนะว่า อ่า ตัวละครไหนทำ damage รองไปได้เยอะที่สุดนะ เอาบอกให้เลยว่าเนลอ่ะ damage ที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะหาตัวละคร damage ที่สองนะ มา เริ่มจากตัวแรกเลยเนลอ่ะ status อะไรประมาณนี้ rune ก็เนี่ยประมาณนี้ดูเอาคร่าวๆแล้วกันนะ โซต่อสู้เนลผมใส่เป็นโซเซตนี้เนื่องจากบอสมันเกาะค่อนข้างหนา เราเลยใส่เป็นอันนี้เจาะเกาะ ซึ่งได้ผลดีมากๆ ดีกว่าโซมือเปื้อนเลือด อันนี้ผมลองมาละ ดีกว่าโซมือเปื้อนเลือดค่อนข้างเยอะ ส่วนโซล่างเราก็ยังใส่เป็นไอเซนอยู่ ต่อไปอิจิโกะล่ม ใส่เป็นโซชูล่าจะได้ทำให้แนวหลังสามตัวได้ ulti turn แรก แล้วก็ใส่เป็นโซนี้ เวลาตีครบสี่ครั้ง ตีปกติกันครบสี่ครั้ง เวลาทีมเราตีกันครบสี่ครั้งอ่ะอ่ะอิจิโกะเนี่ยจะได้ fury ร้อยยี่สิบห้าแต้มอ่ะอันนี้คือข้อหลัก เอาเอาแค่ที่มันหลักๆพอ ต่อไปจะอ่ะเดี๋ยวดู status ด้วยอ่ะ status นี่ประมาณนี้ ต่อไปเนลคริสต์มาสอ่ะ status อะไรประมาณนี้ โซที่ใส่จะใส่เป็นโซเซตนี้ บางคนอาจจะงงนะว่าทำไมใส่เป็นเซตนี้นะ <laughs> ก็คือเอามาช่วย boost damage ของทีมนั่นเองนะ ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องสนอะไรมากนะ เอาเป็นว่ามันใส่เซตนี้แล้วมันผ่านนะ โอเค ต่อไปกระเทงเคียวสึอ่ะ status อะไรประมาณนี้ ส่วนโซผมใส่เป็นโซแทงอ่ะ อันนี้เพราะอ่ ตัวละครที่ยืนหน้านะ จะมีทางด้านของอิจิโกะล่ม มีกระเทงเคียวโกสึ แล้วก็มีทางด้านของไฮเนโกะสามตัวนี้ยืนหน้า เนลเนี่ยยืนหลัง มาไฮเนโกะโซอะไรประมาณนี้ ต่อไปไม่ใช่ไฮเนโกะ กระเทงเคียวสึ ไฮเนโกะนี่ประมาณนี้ นี่พลังสองแสนอะไรเนี่ย อันนี้คือเพิ่งปั้นมาถึงวันเนี้ยสดๆเลย แล้วก็ไอโซช่องสามเนี่ยก็เพิ่งปลดสดๆเลย ส่วนโซเนี่ยใส่เป็นโซเซตแท้งนี่เลย เอามาช่วยยืนหน้า อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าไฮเนโกะเนี่ยจุดเด่นของมันจะอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ไหนวะนี่ อยู่ที่อ่าสถานะแมวสาวปลุกใจนะ ทุกครั้งที่ตัวละครเราตีปกติจะติด skill ย่อยหรือไม่ติดก็แล้วแต่จะทำ damage เพิ่มเติมเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack ไฮเนโกะนะอันนี้ ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆ บางคนอาจจะนึกออกแล้วแหละว่าตัวอะไรที่เป็น damage รองนะ พูดมาขนาดนี้ละ มาตัวสุดท้ายจะเป็นทางด้านของชินจินะ status อะไรประมาณนี้ ส่วน soul ที่ใส่ก็จะเป็น soul เซตนี้เลย อ่ะ นี่ดาวอะไรประมาณนี้ อ่ะหกตัวครบเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูว่าผ่านยังไง damage อะไรทำไปยังไงบ้างนะ โอเค มา วันนี้คงไม่ตีไม่ตีเพิ่มนะ เอาเอาแค่ดูเนี่ยก็น่าน่าจะหมดเวลาแล้วแหละ ไม่อยาก <laughs> วันนี้อยากพักหน่อยนะ ไม่ได้อ่าตอนแรกไม่ได้กะจะมาอัดคลิป กะจะตีว่าตีให้ผ่านไป ตีอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านกันแล้วแต่นะก็ตีตีไปเรื่อย แต่แม่งตีรอบแรกดันผ่านเลย ตีรอบเดียวนะ ผ่านเลย โอเคมาดูกัน สามสามศูนย์ สามสามศูนย์ ดูกันไปตึงๆนะครับ บอกเลยว่าไม่ถึง ยี่สิบ turn นะ <laughs> ประมาณ สิบแปด สิบเก้า turn ได้เนี่ย ประมาณนี้ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า turn ได้ เกือบ ยี่สิบ turn อยู่ กว่าจะผ่านนะ พอมา เอ่อทำตัวละคร มาปรับ soul อะไรปุ๊บ ผ่านเรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องสืบนะว่าบอส ulti แรงไหมนะ บอส อ่า เนี่ยที่ตีจนผ่านเนี่ย บอสไม่ได้ใช้ ulti เลยสักรอบนะ ถ้าบอสใช้ ulti ก็คือ ก็ไปตั้งแต่รอบที่บอสใช้ ulti อะ หลักๆไอหอชั้นสามสามศูนย์เนี่ย บอสใช้ ulti เมื่อไหร่เนี่ย ทีมเราแทบจะแพ้ทันทีเลยนะ ก็คือมัน damage แบบแรงมากๆ และจากที่จำได้นะ มัน ulti หมู่ เอ่อ จะมีหอเต่ามั้งที่ ulti แนวหน้านะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าหอเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามัน ulti หมู่หรือ ulti อะไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ ulti มาค่อนข้างหลายสัปดาห์ละ ตั้งแต่ผมมาตีเนี่ย ผมใช้เป็นทีมเซตเนี่ย มันจะลด fury stun คู่ต่อสู้เรื่อยๆ ก็คือบอสไม่ได้ใช้ ulti เลย ส่วนหอมังกรกับหอเสือเนี่ย เอ่อ กิลเลียนเนี่ยมันใช้ ulti หมู่อยู่แล้ว ไอหอเต่าเนี่ยน่าจะใช้ ulti แค่แนวหน้านะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค มาดูกันไป ป๊าบเขาให้ ตอนแรก เอ่อ ตอนที่มันใกล้จะจบแล้ว ผมก็คิดว่าแบบไม่น่าจะผ่านนะ แต่ว่าดันผ่านอะดันผ่านแบบ เจ๋งมาก damage ทุกอย่างคือแบบลงตัวมากๆนะ ถือว่าคุ้มนะในการปั้นไฮเนโกะ ผม ผมเสียเศษแดงให้ไฮเนโกะไปเท่าไหร่อ่ะ จากตอนที่ทำคลิปสุ่มแล้วก็ทำเป็นสี่ดาว แล้วก็วันนี้ผมใช้ไปอีกสิบสามเศษแดงในการปลด soul ช่องที่สามของมัน เพื่อทำให้มันใส่ soul tank ได้ แล้วก็ ผ่าน ความดีความชอบคือตกเป็นของไฮเนโกะนะ เป็น damage รองที่ค่อนข้างโอเคมากๆ จากที่ผมจำได้นะเนลเนี่ย เนลเนี่ยอันอ่า damage อันดับหนึ่ง damage ไปที่ร้อยยี่สิบกว่าล้านไฮเนโกะ damage ไปสามสิบกว่าล้าน damage ไฮเนโกะเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ skill หรืออะไรของมันนะ มันอยู่ที่พาสอ่ามันอยู่ที่สถานะไอแมวสาวปลุกใจที่ทำ damage เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของคู่ต่อสู้อ่ะ ก็คือ มันจะอิงจากอ่า attack ของไฮเนโกะเพราะฉะนั้นแล้ว damage ที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะเป็น attack ของไฮเนโกะนะ มันจะเป็นมันจะถือเป็น damage ของไฮเนโกะเป็นคนทำ เดี๋ยวค่อยดูตอนจบคลิปนะจะให้ดู และเนี่ยแนวหน้าผมอ่ะก็คือโดนตีทีเดียวไม่ตายนะตอนเมื่อกี้เมื่อกี้บอสมันคือ skill ย่อยนะ แต่ว่าไม่ตาย เนื่องจากเรายังมีเนล อ่าเนลคริสต์มาส ulti แล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรนะ มี heal มีเด้งเลือดอะไรให้เรื่อยๆนะ ก็เลยไม่ตายนะสามตัวแนวหน้าแล้วก็ค่อนข้างโอเคอยู่เอาจริงอิจิโกะล่มเนี่ยอิจิโกะล่มก็โดนตี skill ย่อยไม่ตายนะ ต่อให้อัพไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็ไม่ตายเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไม อาจจะเพราะว่าเนลคริสต์มาสถ้าผมจำไม่ผิดเนลคริสต์มาส ulti ลด attack คู่ต่อสู้ด้วย แล้วก็อิจิโกะล่มผมใส่เป็นทางด้านของโซอาชูล่านะ ก็เลยจะได้ถึกขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็โซอุคิทาเกะก็จะได้เลือดเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะ ก็ทำให้มันสามารถยืนหยัดได้ ใส่มาเป็นเซตแบบว่าลด def คู่ต่อสู้ เอ่อลด def คู่ต่อสู้ เจาะเกราะคู่ต่อสู้ แล้วก็ลดอัตราลด damage คู่ต่อสู้นะ จะเห็นนะว่าโซล่างเศษเสี้ยวที่ใส่มาเนี่ย เอ่อกี่อันนะ หนึ่งสองเอ้ยแค่สองอันเองเหรอ โซล่างเศษเสี้ยวสองอันลด def แล้วก็เจาะเกราะอืมก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีไฮเนโกะลดอัตราลด damage คู่ต่อสู้เข้าไปอีกนะ ถือว่าไม่เสียแรงที่ปั้นไฮเนโกะมา อ่ะเมื่อกี้แปด turn จบประมาณจบ turn ที่แปดแล้วลดเลือดบอสไปได้เกือบครึ่งหลอดนะไอ้จริงตอนนี้ผมก็คิดว่าอ่ะมันยังมันมีโอกาสผ่าน แต่มันจะมีอยู่อีกช่วงนึงคือแบบตอนประมาณ turn ที่สิบห้ากว่าๆเนี่ย เลือดบอสมันเริ่มลดแบบช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะก็เลยทำให้หวั่นๆหน่อยแต่แม่งตอนสุดท้ายคือแบบ เอาจริงๆมันมันต้องพึ่งดวงนะ ต้องพึ่งดวง ulti เนลติดคี อ่าตี skill ย่อยของเนลให้มาบ่อยๆ ตี skill ย่อยให้ติดคีอะไรประมาณเนี้ย เอาจริงทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เนลเพราะจริงๆเนลคือ damage หลัก เนลใส่โซชูล่าแล้วก็เป็นโซเจาะเกาะเพราะฉะนั้นแล้ว damage มันค่อนข้าง โอ พี สุดๆละ แล้วตัวละครอื่นอะ damage เจ๋งๆอะก็ ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะเอาจริงพอมาเจอบอสเดี่ยวแบบเนี้ยมันตีค่อนข้างยาก เนื่องจากตัวละครของเราเนี่ยมัน เอ่อเขาเรียกว่า ตัวละครของเรามันเป็นตัว ulti หมู่ และยิ่งโซไอเซนอย่างเงี้ย ulti ใส่ตัวละครแค่ตัวเดียว มันจะดูด damage ได้ค่อนข้างน้อยมากๆนะ ก็เลยอาจจะ อ่าทำ damage ได้ช้าหน่อย แต่ว่าที่ผมอยากรู้อีกอันนึงก็คือตอนหอ หอเสือ ยังยังไม่ได้ไปดูนะ หอเสือตัวละครไหนที่แบบตีปกติหรือ ulti ลด fury คู่ต่อสู้ เพราะว่าตัว damage หลักของหอเสือที่จะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นด้านของ โยริจิเตะ และโยริจิเตะเนี่ยถ้าเรา ulti turn หนึ่งได้สักสิบกว่าครั้งเหมือนตีไม่น่าไม่น่าจะถึงอยู่นะ ulti สักสี่ครั้งต่อรอบอย่างเงี้ยรวมกับโซไอเซนผมว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ซัดเข้าไป นะสิบสอง turn สิบสอง turn ลดเลือดบอสได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ทุกอย่างคือแบบสุดมาก
早く逃げないと丸坊主。
นี่ ปั๊บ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 
あんたとのお遊びはもうおしまい。
แล้วก็เสียงเคียวสื่อเนี่ย ulti แม่งติดคีบ่อยจัดเลย <laughs> ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดคีบ่อยอะไรขนาดนั้นนะติดผมว่ามันติดคีบ่อยกว่าเนวอีกนะ เหมือนเนวม้าเราจะ ulti ไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่
今度は私があなたを守ってみせる。
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ulti เนวนะว่าโดนทีละเท่าไหร่ บวกกับเจาะเกาะที่แบบโซเจาะเกาะมันน่าจะเจาะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะโซอันนี้ถ้าจำไม่ผิด ถ้าอัพสุดอะนะประมาณเจ็ดล้านกว่า ulti เนวติดคีเจ็ดล้านกว่า เดี๋ยวลองดูตีปกติดู damage ที่ขึ้นอันหลังสุดอะอันอันใต้สุดน่าจะเป็น damage ของ อ่ายูริจิเอ้ยไม่ใช่ damage ของไฮเนโกะนะ เวลาเราตีปกติอย่างเงี้ยมันจะมี damage ขึ้นอันท้ายสุดเลยอ่ะอันนั้นคือ damage ของไฮเนโกะ จากอ่าสถานะของมัน ปั๊บปั๊บ เนี่ยเห็นไหมประมาณสี่แสนกว่าหรืออะไรเงี้ยเนี่ย
早く逃げないと丸坊主。
หรือมันนับแค่ skill ย่อยวะ ไม่แน่ใจนะว่ามันนับ skill ปกติด้วยหรือเปล่าหรือแค่ skill ย่อยนะมันบอกโจมตีทั่วไปกับ skill ชำนาญ มาเขาให้ เนี่ยไอตอนถึงไอจังหวะเนี่ยมันรู้สึกแบบ วิววิวนะแต่ว่าเมื่อกี้นิว ulti ได้ค่อนข้างแรงมากนะมันเลยแบบพอทำให้พลิกเกมได้อันนี้เหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะเหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง เพราะแต่ละหลอดใหญ่เนี่ยมันประมาณหลอดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บปั๊บ นี่เข้าไป อ่ะตีปกติ เนี่ยมันจะเห็นได้นะว่ามันจะมี damage หลังสุดขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมสองแสนกว่า เนี่ยสองแสนกว่า อ่ะสี่แสนกว่า เนี่ยหกแสน เนี่ยไอ้พวกที่ขึ้นประมาณเนี่ยหกแสนสี่แสนอะไรเงี้ยอันหลังสุดเนี่ยคือ อ่าเอฟเฟกของไฮเนโกะนะ ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างดีมากๆอ่าจริงการที่เราจะมาตีบอส เอ่อบอสหอคอยที่มันมีแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย ผมว่าตัวละครที่มีสถานะอ่าลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายหรืออะไรเงี้ย ที่แบบสร้างความเสียหาย เอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของเป้าหมายอะไรเงี้ย ผมว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันค่อนข้างดีในการตีบอสเดี่ยวนะ มันจะทำให้เราทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะขึ้น
早く逃げないと丸坊主になっちゃう。
อันนี้จบ turn สิบเก้าใช่ไหม ใช่ใช่ อันนี้ผมจำได้ว่านิว ulti ก็คือตายเลย นี่ เจ็ดล้านสอง
安心して。
perfect เดี๋ยวให้ดู damage นะ มา ไฮเนโกะเนี่ยเห็นไหมจากที่ผมบอกนะ ไอ้ passive ที่มันบอกที่มันขึ้นที่แบบสี่แสน สองแสน หกแสนนะ รวมๆกันแล้วเนี่ยไฮเนโกะทำ damage ไปได้ สามสิบห้า ล้านนะร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน สามสิบห้า ล้าน ซึ่งเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เอ่ออันอื่นคงไม่ต้องดูหรอก อ่า กระเทน ห้า ล้าน ร้อยพันหมื่นแสน ห้า ล้าน อ่ะ อิจิโกะล่ม สอง ล้าน ชินจิ สิบสี่ ล้าน ไม่แน่ใจว่ามันแรงจากอะไรนะ แล้วก็เนลคริสต์มาสประมาณ หกล้านห้านะ แล้วก็เนลม้าของเราไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะ ถือว่าค่อนข้างจุกๆ ได้เศษแดงมาสี่อัน <laughs> ก็ไม่ค่อยคุ้มอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยตีไปอีกเรื่อยๆนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีอันไหนที่ พอฟัดพอเหวี่ยง เอาจริงผมว่ามันน่า น่าจะมีนะ น่าจะมีอันที่แบบพอยากๆกว่านี้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไว้ตีทีหลัง วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ แค่นี้แค่ เต็มอิ่มละ จุใจสุดๆแล้ววันนี้ <laughs> โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม